งงจะพูอเนี้ยนมาจีไอหลมบีกูต่อโบตัวปลาไอหลุมบีเล่นเลี้ยงน้มอเลยกูตัอนไหลนุ่ตาชีจีต่อตาเยคอนจีกูตัวปลาไหลมีเลนเลี้ยงหน้านาโบตัวปาไอหลมบีแล่นเลีไดงน่นเองนี่จะบพงจะยืดหอจะโจ้ไปมัวแล่เลด้ตไปไอหลมบีแด่เลียงไอนีู่จีน่าไปะเจีอยากวิ่งหนูไปนะ ้จในมือหลองมือที่ฉี่หลอกแต่ฉีน่าเจไปตัวจาอนะลมดีได้เลี้ยาได้แต่นะเจเนี่ยนอเทียเบาไปตัวจานะ

Ja. ở từ nay giờ thì mình xài mình xài quyển đông nè rồi nhớ có thứ tôi nó tôi đã nói cho Nè ê có sao đây có sợ là nó cũng thích bỏ mà lại thích bỏ cái luôn chứ mình chỉ luôn cái nấy lông câu Nó nấy đó cái có nó nhớ không tha không ừ, thấy cái gì cái món gì à cái món hở à trong xe này cái gì hồi đi xong đó chúng tôi cái món này xong nữa copy mẹ ăn đây cái mà thế sẽ sẽ mà mò cái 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 ong à đừng có chỉ lúc này để bố như từ nay thì mình sang cái món hơ sẽ mà mò xong cho

เช yup. ็ไก่แก็จะอิทมินชัยรังเกาคเทียกามมดชงะนะกบล้กบล้อชงเอก็รอยอดตัวมนช้องาหนอยแล้วหัวข้อเไหนจะยืนหน้าในเลติเนียเราหน่มงโตจังก็มองย่อหัชลวนหน้าย่อหัของท่านะก็มองให้อ่าเออมาโมดในตัวสับต้องเตะเฟซบุ๊กตัวนี้รไคดูตอนนี้ยังบิดตัวย่าสิจ

กูจะยมีจูได anyway. ้ชียรก่อนที่ตุ้นทุกฝ่ายมีอย่างบ้าอีน้าเอยคิดถาแตะอย่างโฟย้อนะเอออย่างโฟย้อนน้อยอ่ะเจนุ่นนองลีต้องโย้อนเ้าเนะตุ้บ้าลอยย่าโฟลอยยอนเจรีหลนะเจกีหองพักลีใี่แค่นั้นนะเจรตุ้มาลีชิดพักอย่างนี้อย่างเออเองชิปพแต่ลีนี่เจโต้พกลีน้อมอก็เกยนะ

nên rồi, rồi theo, theo, theo nó lại ôi, cho ít xíu xíu vào nè. hai cái này nó qua đi. Để cá xả cho lại đó, cho một cái mất mất rồi, a cắt giải kia hết bắt mắt ở Mất mặt a cắt giải cao mặt a lắm mặt này lắm mặt a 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 lắm mặt nó lắm mặt a cái mặt a lắm mặt a lắm mặt a lắm mặt

आज एम बोट चाट या का

ลายตัดสูบเอียี่เอตานะลายตัวโตเส้นลายพี่เอตาอยากเช็ดเ้าตาหล่อโมกตันทอยมาเลี้ยมมูเจนะมาเลี้ยมจอน้สุดนะอ่อโอเชี่ยนอ่ตุ้ยลีหยาตัดสีโม่กับตาจ้ะไม่น่าเชื่อม่ลายกัตันทอยจอมาลี้ยมไอ้ยจอมูเจนะตัดสน่าเชได้แรงได้พี่เอตาหล่อจะกข้างเยอะตัดจบไปนะ we <laughs>